ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เรา ใช้ในชีวิตในชีวิตมาตลอดนะคะ คือบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มีความสามารถตรงนี้หรือว่ามันดูยากนะไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราพยายามมันทุกอย่างเป็นไปได้หมดค่ะ ค่ะวชิรภรณ์ สุขมณีนะคะ ธุรกิจของเราคือบริษัท เอส ที Fertility นะคะ ก็ผลิตและจัดจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยนวัตกรรมอินทรีย์เคมีค่ะ ก็ธุรกิจนี้ก็ดำเนินมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
มีโอกาสไปไปเที่ยวญี่ปุ่นหลายครั้ง แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมคนเกษตรกรญี่ปุ่นเขามีชีวิตที่ดีฮะและมีฐานะที่ดีในขณะที่เกษตรกรบ้านเราเนี่ย มันยากจนมาตั้งนานแล้ว ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจตั้งแต่ตอนนั้นว่าถ้าหากเรามีโอกาสนะว่าก็คงจะมาพัฒนาแล้วก็สร้างสินค้าโดยเฉพาะสินค้าปุ๋ยพอเราเห็นเล็งเห็นว่าปุ๋ยเนี่ยมันเป็น จริงๆมันวิธีคิดของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือปุ๋ยเนี่ยมันเหมือนเป็นชีวิตเป็นต้นกำเนิดของชีวิตคือเพราะว่ามันเป็นอาหารของพืชแล้วบังเอิญว่าคนก็ไปกินพืชด้วยใช่ไหมรวมทั้งสัตว์ก็ไปกินพืชหรือคนไปกินสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่มีปุ๋ยมันก็ไม่มีมันก็ต้นไม้มันก็ไม่โตอ่ะมันก็ไม่มีชีวิตมันจริงๆปุ๋ยคืออาหารของคนด้วย นั้นจุดเด่นของเราเราก็เอาความจำเป็นพื้นฐานของพืชเนี่ยซึ่งรวมเป็นทั้งหมดห้าชนิดนะฮะห้าอย่างคือ ห้าดี ห้าเด็ดบางคนก็จะเรียกปุ๋ยห้าพลังก็จะมีสโลแกนแล้วก็ยกมืออย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทของเราซึ่งเกิดจากการรวมกันเป็นไฮบริดนะฮะเอาข้อดีของปุ๋ยที่อยู่ในตลาด ห้าหก ชนิดเอามารวมไว้ในปุ๋ยตัวเดียว
ต้องขอขอบคุณกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะคะ ที่จัดโครงการดีๆเหล่านี้มานะคะ ขอสรุปเป็นสักประมาณสามหัวข้อย่อยๆนะคะ ก็คือเรื่องที่หนึ่งคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเวลาที่ได้เอาความรู้ความเข้าใจตรงนี้กลับมาทบทวนเกี่ยวกับ customer journey ของเราเองนะคะ เรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่อง data อันนี้แหละที่แบบเออเนาะเรามี data เราทำดำเนินธุรกิจมาเป็นสิบปี แต่ว่าเอ๊ะเราได้เอามาใช้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เรื่องสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์กร ถ้าเราจะสร้างองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรอย่างยั่งยืนเนี่ย เราควรจะทำยังไงบ้าง ก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้หัวข้อนี้เหมือนกันจากโครงการนี้นะคะ ของเราก็จะมีทั้งเป็นเว็บไซต์นะคะของบริษัทเอง เอส ที Fertility นะคะ แล้วเราก็จะมีเว็บไซต์ที่เราทำการตลาดออนไลน์ที่ชื่อว่าปุ๋ยออนไลน์ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook Facebook ที่เราทำหลักๆ ก็จริงๆเรามีอยู่ สี่ เพจ เพจหลักๆ ก็จะเป็นในเพจออนไลน์ แล้วก็ปุ๋ยออนไลน์ แต่ถ้าเกิดอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องความรู้วิชาการเนี่ย เราก็จะมีในเพจ Facebook ที่เป็นของบริษัทเอง เอส ที Fertility ก็เข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ